ในขณะที่เรารับรู้เรื่องราวต่างๆ จิตไม่ยุ่งกับจริยาคนอื่น คือรู้เรื่องราวอยู่ แต่ไม่เอาเรื่องราวนั้นเข้ามาสู่จิตของเรา เรามองเห็นกฎของความเป็นจริง บางคนก็จะถามว่าเมื่อรู้เรื่องคนอื่นแล้ว ใจมันก็จะพยายามคิด พยายามที่จะฟุ้งซ่าน พยายามที่จะพิจารณาเรื่องของคนอื่น ตามแก้ อันไหนมันผิดก็ต้องแก้ให้มันถูก สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าจิตยุ่งกับจริยาคนอื่นแล้ว แต่การที่ไม่ยุ่งหมายความว่าเรารับรู้เรื่องราวของคนอื่นก็ดี แต่ใจของเรานั้นยอมรับเสียซึ่งกฎของกรรมตามความเป็นจริง ถ้าเขาจะเศร้าหมอง เราก็ต้องยอมรับว่านั่นเป็นผลของอกุศลกรรมที่เขาสร้างมา กรรมที่เกิดขึ้นเป็นผลทำให้ใจของเขาทุกข์ นั่นถูกต้องแล้ว เขาก็ต้องมีความทุกข์ เขาก็ต้องเสวยความทุกข์ หรือแม้กระทั่งบุคคลที่มีความรู้สึกสุข เราก็ยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำมา เขาทำมาได้ดี เขาจึงได้รับผลแห่งความมีความสุขแบบนี้ จิตจึงไม่คิดอิจฉาริษยาบุคคลนั้น เพราะเห็นแล้วว่าเขาได้มาเพราะกรรมดีของเขาที่สร้างมาต่างหาก จะเห็นว่าถ้าเราทรงอารมณ์อยู่แบบนี้ด้วยการยอมรับกฎของกรรม จิตจะหยุดในการที่จะดิ้นรน จิตจะหยุดในการคิดที่จะทำให้เรื่องราวของบุคคลอื่น กลายมาเป็นเรื่องราวของเรา อย่างนี้จึงเรียกว่าไม่ยุ่งกับจริยาคนอื่น แต่ในความรู้สึกลึกๆ ถ้าสมมติว่าเขาเพลี่ยงพล้ำ เกิดความทุกข์ เกิดความลำบาก เราจะช่วยเขาด้วยอัตราการเต็มกำลังของเรา ไม่ยิ่งหย่อน จะช่วยด้วยแรงกายก็ได้ ทำให้เขามีความสุข หรือจะช่วยด้วยวาจาก็ได้ พูดอะไรบ้างก็ได้ ให้เขามีความสุข แม้กระทั่งความคิดเองก็ได้ ถ้าขณะนั้นเราไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่เราก็คิดอยู่เสมอว่า เมื่อไรมีโอกาส เราก็จะช่วยเขา ดังนั้นถ้าเราทรงจิตอยู่แบบนี้ ขณะที่เราทรงชีวิตในปัจจุบัน มันก็จะสลับกันระหว่างการเห็นความเป็นจริงแบบนี้ ถ้ามันไม่มีเรื่องราวกระทบใจเรา เราก็เข้าสู่วิหารธรรมของเรา ดูลมหายใจของเรา ทรงอารมณ์ของความเมตตาของเราไว้ กรุณาของเราไว้ สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ จิตของเราจะเริ่มทรงเสียซึ่งอธิจิต มีความคิดพิจารณา อยู่เป็นเรื่องเดียว พอมองเห็นความเป็นจิตแบบนี้เรื่อยๆ สมาธิจะตั้งมั่นมากขึ้น พอเราทำอารมณ์แบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นราคะ โทสะ โมหะ หรือโลภะเอง จะค่อยๆเบาบางลง ตามผลกุศลที่เราทำ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นเครื่องกั้นอกุศล ไม่ให้จิตของเราเศร้าหมอง